คงห้ามไม่ได้เพราะว่าความคิดแต่ละคนก็ต่างกัน จริงๆเราต้องย้อนกลับไปว่าเราถูก train มายังไงเปิ้ลไม่ได้ blame ใครเนาะ แต่เราถูก train มาว่าให้นึกถึงตัวเองก่อนไงคะไม่ได้นึกถึงธรรมชาติถามว่าเราผิดหรือเปล่าเราก็ไม่ผิดแต่มันเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราทำให้เราคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตอนหลังก็ถึงมาที่เด็กเด็กเนี่ยค่ะรุ่นเด็กๆ Generation Alpha เนี่ยเขารู้เลยว่าเขาต้องรักธรรมชาติโดยที่ ธรรมชาติไม่จำเป็นต้องให้อะไรเขาได้แต่รุ่นเราเอายกตัวอย่างนะคะอย่างคุณพ่อคุณแม่เปิ้ลอย่างเงี้ย ท่านเป็นอาจารย์นะคะมีความรู้ แต่นั่นแหละค่ะสมัย generation นั้นเนี่ยเขาถูกสอนมาว่าเราทำอะไร แล้วเราต้องได้อะไรตอบแทนถูกต้องไหมคะเรารักษาธรรมชาติ แล้วจะมีอะไรตอบแทนกับเราเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างความตระหนักณปัจจุบันเนี่ยให้กับรุ่นพวกเราอะเราถึงต้องบอกไงว่าถ้า คุณ รักษาธรรมชาติแล้วคุณจะได้รับแบบตอบแทนแต่ถ้าเด็ก generation หลังๆ ตอนเนี้ยที่เขาพยายามปลูกฝังคือปลูกฝังว่าธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของเขา เขาต้องอนุรักษ์ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามโดยที่ไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนจะเห็นว่ามันต่างกันละเพราะฉะนั้นคนที่กลับมาคนที่ตอบว่าฉันไม่แคร์เพราะฉะนั้นเขายังไม่คิดไงว่าธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนหนึ่งของเขา